อีกกรณีหนึ่งก็คือตำรวจสองนายครับที่ไปควบคุมตัวนักธุรกิจชาวมาเลเซียที่นั่งสูบบารากุอยู่ที่หน้าบ้านหลังจากที่คุมตัวไปปรากฏว่านักธุรกิจรายนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยหนีกลับบ้านมาตอนนี้ตำรวจสองนายที่ไปคุมตัวถูกตั้งกรรมการสอบและตำรวจเตรียมส่งเรื่องให้กับปปช.ตรวจสอบแล้วนะครับถึงความประพฤติที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันฝั่งของผู้เสียหายครับวันนี้มีหลักฐานเพิ่มเป็นคลิปภาพแล้วก็คลิปเสียงบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแค่หนึ่งวันมีคนมาเรียกนะฮะให้ไปจ่ายเงิน ห้าพัน เพื่อจบเรื่องนี้ครับ มาดูความคืบหน้าการสอบปากคำตำรวจยศร้อยตำรวจโทสังกัดตำรวจท่องเที่ยว แล้วอีกหนึ่งนายเป็นดาบตำรวจสังกัดตำรวจสืบสวนตมหกครับหลังจากที่ถูกนักธุรกิจชาวมาเลเซียแจ้งความหลังจากตำรวจสองนายนี้อ้างว่าจะอุ้มขึ้นรถขณะที่นักธุรกิจนั่งสูบบารากุอยู่หน้าบ้านที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา หลังถูกแจ้งความนะครับตำรวจทั้งสองนายก็เข้าให้ปากคำเมื่อวานนี้ พันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสะเดาบอกว่าขั้นตอนของการสอบสวนคดีนี้ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับซึ่งต้องทำให้รัดกุมแล้วก็เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะผู้ถูกกล่าวหาอ้างว่าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังมีผู้แจ้งว่ามีการมั่วสุมและมีการสูบบารากุจึงควบคุมตัวไปบันทึกการจับกุมที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวแต่คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่จะสรุปสำนวนให้กับปปช.ดำเนินการต่อนะครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นขณะที่นายพงศธรสุวรรณรักษาทนายความผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้ได้ส่งพยานหลักฐานเช่นคลิปวิดีโอวันเกิดเหตุคลิปเสียงสนทนาในวันถัดมาของบุคคลที่สามที่โทรศัพท์ไปยังผู้เสียหายเรียกให้จ่ายเงิน ห้าพัน บาทเพื่อจบเรื่องนี้ ส่งไปแล้วครับทั้งหมดทั้งคลิปเสียงแล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอขณะที่ตำรวจทั้งสองนายไปข่มขู่ภรรยาของผู้เสียหายที่บ้านด้วย